แล้วก็ใส่กล่องในนี้ มันก็เอาไปตั้งถุงเลย
อืม
แล้วก็สับปะรดเป็นแบบเป็นลูกกัน ก็เอาไป
อืม
แล้วก็ กระปุกแบบนี้แต่ว่ากระปุกใหญ่นี่กระปุกใหญ่นะใหญ่เหมือนข้างนอกอันเป็นครึ่งกระปุก
อืม
เป็นมะม่วงเบาที่ดองอ่ะ
ครับ
มันก็เอาไปตั้งกระปุกเลย แต่เนี่ยพวกเนี้ย พวกพริกลาวมันก็เอาไปเกือบหมดนะ
อ๋อ
ของมัน ประมาณ5-6 กล่องนะ
ครับ
แล้วมันก็เอาไปหมดเหลือไว้2 กล่องกระหนุนมันไม่เอา ชมพู่สีแดงเราซื้อมา5
อืม
โล โล15 บาทใส่ไปแค่นี้นะใส่ไปตั้งถุงมันก็เอาไปหมด
อืม
ทั้งถุงเลย
ของ
ไม่มีของขายค่ะ
เออ
ตังก็ไปยืมคนอื่นก็มาเมื่อวาน
นะ
มันเอาไปตั้งกระปุกเลย
คืออะไรใส่ในไป มะม่วง
มะม่วงเบาดอง
เอามะม่วงดอง
มันเอาไปตั้งกระปุกนี่เลย ตอนเช้ามาก็ประมาณตี 8มาเปิดดูก็ประตูมันก็แอมอยู่นิดหน่อยนะแล้วก็มาเปิดไม่ต้องเปิดไอ้นั้นมันเป็นเชิงมันเปิดอยู่แล้วพอดูของมันก็ไม่มี
ที่มาเจอยังไง อ่าฮะ
ของกระจัดกระจายไปหมด
อ๋อ
ที่หายมันก็มีปลา
ที่หายคืออะไรบ้างครับที่หาย
หายมันมีชมพู่สีแดง
ครับ
ถุงนึงแล้วก็สับปะรด
ครับ
แล้วมะม่วงเบาที่ใส่ขวดโหลไว้แช่เกลือไว้อัน แล้วก็มีพริกเกลือ
ครับ
พริกลาวพวกนี้แหละ
ครับ
มันก็แค่นั้นแหละแต่ว่ามัน2 ครั้งแล้ว
อ๋อเกิดสองครั้งแล้วครับ
เดือนที่แล้วเคยศูนย์แล้ว
อ๋อ
เราก็ไม่แจ้งความแต่ครั้งนี้แจ้งความแล้วเห็น เด็กก็ เห็นนะเด็กที่ปั๊มนี่ก็เห็นว่าเด็กวัยรุ่น2 คน
อ๋อ
ขี่รถออกไปมันลืมโทรศัพท์เลยเด็กที่ปั๊มมันลืมโทรศัพท์มันเคยกลับมาแล้วเห็นเด็กวัยรุ่น2 คน
ครับ
ขับรถออกไป เราก็ยืมตังค์เด็กมา1,000เมื่อวานจะล
ครับ
งทุนมันก็เอาหมดดูจ้ะ
ครับ
ใช้แบบนี้แหละ
เปิด
ธรรมดาตู้ วอนตำรวจหน่อยให้ช่วยจับผู้ร้ายหน่อยเพราะยายก็ลำบากต้องเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกด้วย ค่ารถก็เสีย
เออ
ตังค์เราต้องยืมมาลงทุนนะ ช่วยหน่อยนะคะ